สนับสนุนโดย All New Corolla Altis S Sport So Excited โอ้โห
ครับตัวนี้ที่ขยับได้ครับ <laughs> เป็นไฮดรอลิก
อันนี้คือ หุ่น หุ่นไฮดรอลิกที่คุณไพโรจน์บอกมา
ใช่ครับ
คือตัวนี้เลย
ตัวนี้ถ้าดูผ่านๆก็นึกว่ามันจะยืนเฉยๆครับแค่แค่มีไฟครับแต่ถ้าหยอดหยอดเล่นดูจะเห็นมันจะมีพวก
อ่ะฮะ แต่จริง
ตัวมือโยกเนี่ยไว้บังคับ control
โอ้พวกระบบไฮดรอลิกทั้งหมดเลย
ครับตอนนี้มันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่มันยังดูรกๆอยู่แต่ว่าเรายัง test อยู่
เดี๋ยวผมถามนะครับ ก่อนที่จะเข้าถึงรายละเอียดตัวนี้หมดเท่าไหร่ระบบทั้งหมดบวกทั้งหุ่นเลยฮะลงไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้หลักแสนแต่ว่ามันยังไม่มันยังไม่นิ่งครับ เพราะมีลูกค้ามาถามซื้ออยากได้กันแต่เรายังให้คอร์สเขาไม่ได้เลย
อ๋อเหรอ
เพราะตอนนี้ไอ้ตัวอุปกรณ์ไฮดรอลิกต่างๆเนี่ยเรายังไม่ค่อยมั่นใจว่ายี่ห้อพวกนี้มันยัง work ป่ะ
อ่า
เพราะถ้าลูกค้าเอาไปถ้าเกิดมีปัญหาเราต้องเข้าไป service ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันงานเข้าอีก
ก็เลยเลยแบบเดี๋ยวขอลองตอนนี้เพิ่ง เอาไว้ให้เล่นประมาณสักเดือนนี้
อ๋ออันนี้คือแบบตอนนี้คือยังเป็นหุ่นต้นแบบเลย
ยังทดลองเองเหมือนกับตัวตัวทดลองผมว่ามัน work ป่ะเพราะถ้ามัน
อ่า
work นี่มันสามารถทำเป็น character อื่นได้
อ่างั้นผมผมผมรบกวนหน่อยก็คือแบบมันสามารถ
อ๋อครับก็
บังคับเขาได้ถูกต้องไหมครับแต่ต้องหยอดเหรียญ
ครับก็เหมือนเหมือน หยอดเหรียญเหมือนเครื่องซักผ้าครับ
อ๋อเหรอ
ระบบเดียวกันแต่ตัวนี้เดี๋ยวลองโยกเล่นดูบางทีลองเล่นดู
อ่าหยอดเข้าไป นี่ครับ
อ่าติดแล้วติดแล้ว
โอ้ สองนาที
ครับเดี๋ยวลองนี่คือเอว
นี่เอวอ๋อมันอย่างนี้โอ้
แล้วก็อันนี้อันนี้หัว
โอ้หมุนโอ้โหหมุนได้ด้วย
แล้วก็อันนี้ข้อศอกครับข้อศอก ช่วงมันมันเป็นซ้ายขวาครับ
อ๋อเขาศอกซ้ายขวาอ่า
มันเหมือนขับรถแมคโครครับรถรถขุดแล้วก็อันนี้อันนี้หัวไหล่
อ่าโอเคครับยกขึ้นมา อ๋อคนไหนอ๋อขยับไหล่ขึ้นมาอ๋อโอเค
หัวไหล่ แล้วก็เอวอ่าลองดูครับ <laughs> ที่เสียงดังๆนี่คือเกิดจากตัวไฮดรอลิกเองนะครับเรายังไม่ได้ทำเสียงมัน
อ๋อโอเคครับจะยืดอ่านี่
อันนี้ speed เราปรับให้มันช้าๆเพราะว่าเผื่อเบอร์เด็กมาเล่นนะฮะ
อ๋อเดี๋ยวมันฟาดแรงนู่นนั่นนี่
จริงๆมันแรงกว่านี้ครับแต่ว่าผมปรับให้มันเบาๆ
โอ้โหมันปรับได้หมดเลยชุดชุด ผมถามเลยครับเวลาเราเนี่ยเขาไปให้เขาหมุนหัวอย่างนี้มากๆเงี้ยเขาเวียนหัวไหมฮะ
ก็ไม่รู้กัน
<laughs> ว่าอาจจะไปเวียนได้ไงมันเป็นระบบไฟฟ้าเป็นหุ่นยนต์โหอลังการมากเลยทีเดียว
แต่ตัวนี้คือถ้าจะให้เดินยากกว่านี้เยอะเพียงแต่ว่าตอนนี้คือต้องการท่อนบนให้มัน work ก่อน
ตอนนี้คือหลายๆคนมาเห็นก็แบบชอบกันแหละอยากได้กันต้องไหม
ก็ อันนี้เด็กๆจะชอบมาเล่นครับมันมันเหมือนของเล่นในห้างเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นของเล่นที่นี่
ฮะ อ่าฮะ
ก็มีชิ้นนี้แหละที่เด็กจะเล่นได้หน่อยถ้าชิ้นอื่นจะเล่นลำบากครับ
โอเคถือว่าเป็นงานแบบ masterpiece อีกชิ้นหนึ่ง
ครับชิ้นนี้ก็คือยังไม่ได้มันไม่ได้ขายคือเหมือนเอาเอาไว้ให้เล่นอย่างเดียว
ยังไม่ขาย โอเคอันนี้อันนี้อันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่อง
อันนี้จริงๆผมชอบส่วนตัวครับคือก็ไม่ได้มีออเดอร์อะไร
ยักษ์ อ่าฮะ
ผมไปดูหนังมาแล้วชอบได้โมเดลมา
อ๋อเรื่องยักษ์ของ Work ของ Workpoint เขา
โมเดลที่ได้มาจากซื้อน้ำอะฮะ
อ๋อไอ้ที่นั้นที่มันอยู่ข้างบนหัวมันใช่ไหมครับ
ก็ ครับก็ค่อยๆรวมมาหลายแล้วค่อยๆทำขึ้นมาครับ
โอ้สวยเนอะ
อย่างนี้เป็นฝาแคลงของรถเครื่องเจฮะ
อ่าฮะ
แล้วใช้ประมาณเป็นสิบฝาเนี่ยใช่หมดเลยนะครับ คือผมรวมไว้ไงแล้วก็ค่อยๆทำขึ้นมา
อืม อืม
อย่างนี้คืออันนี้คือของรถเบนซ์เนี่ยสองอันนี้
สวยมากอ่ะ
คือ
ตัวนี้ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายครับคือแล้วตอนนี้ใช้ทำเป็นงาน airbrush
อ๋ออ๋อไม่พ่น
คือจะไม่ได้พ่นแลกเกอร์
อ่าฮะ
คือทำเป็นเก่าๆเหมือนในโมเดลเล็กๆครับ
อืมอืมอืม
จริงๆนี่เป็นความชอบส่วนตัวครับก็แล้วก็กะไว้คนถ่ายรูป
แล้วถ้าเกิดเป็นคนเข้ามาซื้อฮะ
ก็เลยทำเป็นท่า จริงๆตัวนี้ไม่ได้ขายครับสังเกตดูห้องนี้ผมจะเขียนเลยว่าไม่ขาย
แล้วครับ พ่นอ่าหุ่นต้นแบบไม่ขายเลยมีทั้งหมดนี้มีทั้งหมดประมาณกี่ร้อยตัวครับเนี่ย
เอาไว้ให้ดู คือถ้าตัวใหญ่ตัวนี้เรากำลังจัดห้องนี้ใหม่ก็
อ่าฮะ
บางส่วนที่เห็นมันโบโบคือผมเอาออกไปข้างนอกละ
อ่า
ผมจะทำจะตกแต่งภายในมันใหม่ครับ
มีมีมีตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตัว
Predator
Predator นะ
จริงๆมันก็แต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันหน้ามันจริงๆมันมันแล้วแต่เราจะทำอะฮะ
นะฮะ
อย่างหุ่นอย่างอันนี้ก็เป็นหุ่นกระป๋อง
อาร์ ทู ดี ทู
อ่าเรื่อง Star Wars แต่ถ้าทำจริงตัวนี้ก็ยังเพี้ยนอยู่สัดส่วนเพี้ยนเยอะ
อ่าฮะ โอ
เดี๋ยว้รุ่นใหม่ว่าจะทำให้มันใส่เครื่องเสียงอะไรพวกนั้นได้มันให้มันมี
คือคือคือพวกนี้ส่วนใหญ่คือก็จะเอามาจากหนังจากภาพยนตร์ที่เราไปดูมาจากการ์ตูนบ้างจากอะไรบ้าง
มัน มันเหมือนว่าเราชอบอะไรเราก็ทำมันตัวนั้นแหละ
อ่า
มันจะมีคนชอบเหมือนเราอยู่
ผมถามเลยครับหุ่นตัวหนึ่งสมมุติแล้วกันนะเอาตัวนี้อะ Predator ตัวนี้ กว่าจะออกมาเสร็จรูปร่างโอเคออกไปโชว์ได้เรียบร้อย ใช้เวลาในการทำนานขนาดไหนครับพี่ไพโรจน์
ต้องบอกว่าตัวนี้มันขึ้นอยู่กับความชำนาญช่าง
ครับ
ก็แต่ว่าไม่ไม่เกินหนึ่งเดือนแต่บางตัวเนี่ยเราไม่ได้ช่างช่างคนเดียว ช่างบางคนทำหัวไม่เป็นคือหัวเป็นส่วนที่ยากสุด
ครับ
อาจจะต้องใช้ช่างอีกคนหนึ่งเข้ามาทำแต่ว่าโดยโดยรวมๆเนี่ยไม่ไม่เกินเดือนหนึ่งอยู่แล้วแต่นี่คือต้องโดยโดยพื้นฐานคือทำเป็นแล้วนะครับ
อือฮึ อืม เป็นแล้วโอเค
แต่ถ้าแบบช่างมาฝึกใหม่เนี่ยเราจะไม่ทำพวกนี้เลย
โอ
จะให้ทำชิ้นเล็กๆก่อนเพราะว่าพวกนี้กว่าจะจบงานยาก
้
แล้วถ้าเชื่อมไม่แข็งแรงมันจะหักได้อันตรายฮะ
อืม โอเค นี่ผมถามต่อไป ชิ้นงานไหนที่แบบว่าทำนานที่สุดเลย
ถ้านานเหรอครับ คือส่วนใหญ่นานเพราะไม่ค่อยได้ทำแต่ต้องบอกว่าจริงๆมันมันก็คือทำงานแล้วเพียงแต่ว่ามันคิดไม่ออกครับ
อ๋อ ครับผม มันคิดไม่ออก
มีหลายตัวที่ผมคิดมาตั้งนานแล้วก็ได้แค่ครึ่งท่อนก็มีข้างหลัง
แต่ว่าราคาว่าอย่างนั้นมันต่อไม่ได้
ใช่ครับ แล้วก็พอบางทีมันมีงานอื่นเข้ามาก็ต้องเบรก แล้วจริงมันก็ยังคิดไม่ออกเลยนะคือบางหลายๆอย่างตัวยักษ์ที่เห็นเมื่อกี้เขียวๆเนี่ย
ครับ
ทำอยู่ผมว่าประมาณสักสี่เดือน
อืม
แต่สี่เดือนไม่ได้ทำทุกวันแต่ว่ามันคิดไม่ออก
อ๋อคิดไม่ออกมันไปไม่ถูกเท่านั้นเอง
คือพอคิดไม่ออกก็ต้องหยุดครับมันมันไม่เหมือนงานอื่น
อืม <laughs> ผมถามนะครับ
มัน
เวลาทำอย่างเงี้ยโอเค มันมีเรื่องมาแล้ว เวลาแบบลูกค้าเขาเอาแบบมาให้เราทำอ่ะคุณไพโรจน์อยากได้แบบนี้ ปกติงานทั่วไปพอทำงานเสร็จแล้ว เราต้องมาตรวจรับงานก่อนว่าฉันพอใจไหมหรือไม่พอใจ
อ๋อครับ อ๋อนี่อันนี้ผมให้ดูได้เต็มที่เลย
ครับ
คือผมทำขนาดที่ว่าถ้าไม่ไม่ชอบไม่ต้องเอาก็ได้นะ
ผมเก็บไว้เอง
คือเหมือนกับว่าผมจะทำจนผมชอบอะ
อ่า
แล้วถ้าผมชอบแล้วลูกค้าไม่เอาผมก็จะไม่ได้ซีเรียสเพราะผมเคยคุยลูกค้าห้ลายเคสละคือบางที
โอ
เขาเขาเขาไม่ชอบอะ
อือฮึ
เราก็ไม่อยากไปแบบโอ้โหยัดให้เขาไง
อืม
เราก็เหมือนกับคืนตังค์กันไปแล้วก็ผมเก็บเองซึ่ง ลูกค้าคนอื่นมาเราอาจจะได้ขายคือจริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ
ไม่ซีเรียสขนาดนั้นโอเค
คือเราจะทำจนเราชอบก่อนถึงจะปล่อยออกไปครับ
เออแต่งานแบบคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นงานที่ละเอียดมากนะครับออกเป็นสีด้านๆมันดูแบบ ถ้าแบบวิ่งผ่านเร็วๆนะเฮ้ยมันใช่นะ
อย่างตัวนี้ตรงถ้าตรงปีกนะผมบอกเลยตัวนี้รุ่นหลังๆจะไม่มีอะไหล่แบบนี้แล้วนะครับ
มันเหมือนตัวจริง
ผมได้มาเป็นกล่องไม่ไม่แน่ใจว่าเหล็กอะไรนะเนี่ย ไม่ไม่ใช่เหล็กคือมันเป็นเหมือนเหล็กเป็นนะฮะแต่ว่า
อ่าฮะ
มันมีมาอยู่ล็อตเดียวจริงๆเลยตอนนี้เหลือสักทำพลอยสักสามตัวก็หมดละ
อืม
นั้นถ้าใครจะสั่งนี้อีกล็อตหนึ่งปีกจะไม่ใช่แบบนี้ละ
โอ
นั้นอย่างที่บ้อกคืออะไหล่แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน
ก็เรียกว่านะวัตถุดิบที่นำเข้ามาแต่ละครั้ง
คือมันมันขึ้นกับคนอื่นอะ
เออใช่นะเขาไปเอาอะไรมาเขาจะมีแง่อะไรมาทิ้งงุ้นงั้นงี้
คือเราไม่สามารถไป fix ได้ว่าจะเอาอย่างเงี้ย
อ่าเอาละอันนี้คือแบบว่าเป็นห้องโชว์อันนี้เป็นห้องของเล่นครับยังไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ห้องของเล่นจะอยู่อีกอันหนึ่งอันนี้จะเหมือนมันเหมือนห้องกึ่งกึ่งต้นแบบกับงานรอส่งลูกค้า
โอเคงั้นผมอยากไปดูห้องอื่นๆของพี่ไพโรจน์หน่อยไปไป สนับสนุนโดย All New Corolla Altis S Sport So Excited.